มามาแล้วมาเอาเนวมันไว้มาเอาในมันไปวานมาเอาเนวคย้นขี้ขาดไปไหวทาเห็ดสวนเด้อเมนี้กะสิได้ใส่ผนหมากเล่นเนาะที่ว่าปลูกไปตแต่ อาทิตย์ขึ้นหลังห่ดแหละใส่ไปแล้วเนาะแต่ก็ยังมาท่านแดน่เอาดินกบถมไวเพื่อชีได้ให้มันซุม่มอากันชีได้หดนน้ำอันนี้เป็นส่วนควรัวในหลังบาทน,นี่แหละสำหรับวินาทีวิธีสิวิตมือนี้เนาะกับวันอาทิตย์ บรรยากาศกะลมน้ำนี่เนาะคุ้มตัวนี้อันนี้เป็นคุ้มที่ว่าต้นใหญ่โกมูต้นใหญ่โกมูแหละคุ้รู้สึกว่ามันมันงามโกมูเนาะลมแหง้ง นี่เนาะเบิ่งต้นของมันสูงอยู่ได้ประมาณคืบหนึ่งแหละต้นใหญ่กว่าเนาะเพราะว่าปลูกตอนที่ว่าลงคุ้มน้ำบ้ใส่ผุ่นก็เลยเห็ดให้มันมีการเติบโตช้าหน่อยงแต่มันนี้ชิมาใส่ให้เพิ่นเนาะเบิ่งว่าต่อไปสิใหญ่ฉันไดนเนาะเดี๋ยวชิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่คือต้นหัวสีไข่เนาะนี่บดได้ฮดน้ำเป็นยังสี่เนาะแล้วก็งัวกระคำมากินคูมือเนาะงัวในเฮือนนี่แหละอันนี้ค็เป็นสวนที่สองเนาะ ก็คือถัดจากสวนวังหนึ่งนี่เนาะเืออยู่ใก่ตูกแเม่งจิริทนานี่อันนี้เป็นการปลูกผักเพชดในสวน,นงวอกระเขามากูเม,มืองพูอะชิดกินหรือเปล่าอันนี้คือพักกาดดอกหรือว่าพักกวงตุ่งภาษาเป็นพักของจีนเนาะเป็น ปักกาศดอกนะบานเขาเอิญปักกาศดอกดอกสีเหลืองนะมีต้นกำเนิดที่ประเทศจีแมนบอกไปอ่านอยู่ในเว็บเขาเอิญ่าผักกวงตุง้งนี่กำลังแตกฮักกวานได้ฮักกะปกได้สองคืนนี่เนาะกำลังแตกอ่อนๆได้ เดี๋ยวมันใหญ่เดี๋ยวกับสีขายายเอาไปปลูกเป็นหนาน,นานเนาะถือว่าทงละสามพันกีบทีสั้นเนาะก็คือมันมีเทรมีอยู่สามหอนบอ่อหอนบ่1พันเม็ดข้าเอินเขาเจ้าหนับใส่เนาะเป็นเป็นซองเป็นซองซองละสามพัน น,นี่กำลังแตก on, อ่อนๆฟดีอดีเลยมักคขี่แกบกับขี่จิ้งลีดเนาะเอามาห้องเพื่น อันนี้กาพักหอมปลอมเนาะพักหอมปอมที่ว่าหวานไปได้ประมาณอาทิตย์แล้วละ่ะมันใหญ่แล้วนะคือกินกัดได้แล้วตอนนี้นี่เนาะใบได้อยู่ประมาณสองสาใบแล้วแบบตลาดคือเจ้าลกแล้วมาหม,มัดใส่ ขายกับอันผักบัวนะพอดีแบบแบบนี้เลยนะคือได้สองสามใบไม่เศร้าหนึ่งก็เอาไปตำใส่ผักเพช็ดตั้งแต่ช,วชาวสาวเนานะกับือืองงามตัวนี้แต่ก็ยังบอดทีไปได้คือหวานแบบห่างๆอกไก่ยัดไก่มาก,กิน